สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่กันเนี่ยแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบความหอมเนาะ แล้วก็รู้ว่าความหอมเนี่ยช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเรานะคะ ช่องของแม่หมอก็จะช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมเลยนะคะ หลายๆกลิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้กฤษณากลิ่นชาขาวแล้วก็กลิ่นมะลิแล้วก็มีกลิ่นกุหลาบด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่คุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้และคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวรายละเอียดแม่หมอจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะเมื่อรับฟังคำทำนายจบแล้วใครที่ชื่นชอบความหอมต่อท้ายคลิปได้เลยค่ะรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ มาชาวธนูเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า2สัปดาห์นี้ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ก็มองว่าชีวิตอยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขนะอาจจะได้ข่าวนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัย การได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในที่ที่ดีกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้บ้านได้คอนโดได้ที่อยู่อาศัยที่อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขนะดีขึ้นกว่าเดิมนะชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะหรือบางทีเนี่ยในตอนนี้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังมีความสุขกับ อะไรบางอย่างแต่แม่หมอรู้สึกจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ดีนะที่ดีคุณอาจจะ จัดระเบียบคุณอาจจะกำลังดูว่าที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยทำยังไงนะคะถึงจะ อยู่แล้วเนี่ยให้อยู่แล้วมีความสุขอ่ะเป็นการจัดระเบียบเป็นการทำความสะอาดเป็นการทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ตรงเนี้ยให้มีความสุขก็มองว่าในช่วงเนี้ย คุณมีความสุขดีนะคะกับชีวิตของคุณนะคะเพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยมันเป็นไพ่ของพลังงานความสุขชีวิตดีอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Strength นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าช่วงนี้เซนส์คุณแรงนะชาวธนูหากว่ามีเซนส์อะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณเชื่อในเซนส์สัมผัสของคุณค่ะ เป็นคนที่อดทนนะคะมีความพยายามแล้วก็รับบทบาทอะไรที่มันดูเหมือน คือชาวธนูเนี่ยเวลาที่เจอเรื่องอะไรนะคะมักจะเจอเรื่องที่มัน ใหญ่โตเสมอ แต่คุณก็รับมือไหวเอาเป็นว่าเป็นคนที่อดทนแล้วก็เข้มแข็งและมีความพยายามมากๆสิงโตตัวหนึ่งเนี่ยคุณยังควบคุมได้เลยเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ชาวธนูเก่งนะคะรับมือกับเรื่องนั้นได้นะคะ ชีวิตช่วงนี้ 2 สัปดาห์นี้ชิลนะ เพราะว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่า อารมณ์ดี เพราะมีความสุขนะ เดินทางมีเกณฑ์การเดินทางนะ แต่เดินทางเนี่ยเป็นการเดินทางแบบไปผ่อนคลาย ไปพักผ่อน มีแต่สิ่งดีๆ อารมณ์ดีๆ ถึงแม้ว่านะคะสถานการณ์ในช่วงจังหวะที่แม่หมอกำลัง ทำคลิปอยู่เนี่ย มีสถานการณ์น้ำท่วมเนาะทางภาคเหนือ อันนี้ถ้าใครเจอสถานการณ์น้ำท่วม หรืออุทกภัยตรงนี้แม่หมอก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆชาวธนูที่เข้ามาฟังคลิปนี้แน่นอนค่ะ ชีวิตของคุณยังอยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ยังใช้ชีวิตแบบ slow life ไปได้คำว่า slow life หมายความว่าช่วงนี้มันอาจจะเกิดสถานการณ์วิกฤตในหลายๆจังหวัดนะคะ ก็เป็นไปได้ว่า เศรษฐกิจหรือว่าการทำงานรายรับรายจ่ายนะคะ ในเรื่องของบางทีใครค้าขายเนี่ยอาจจะซบเซาหรืออาจจะเงียบนะอาจจะเงียบ แต่ก็เชื่อนะคะว่าชาวธนูเนี่ยได้แบบ คือมันเหมือนกับเราสะสมเสบียงอะเราสะสมเสบียงเรา คือมันเหมือนกับ ช่วงจังหวะที่ขาขึ้นอะคุณจะตักตวงนะแม่หมอรู้สึกว่าช่วงชีวิตขาขึ้นของคุณคุณก็จะรู้จักตักตวงจนล้นเหลือแหละอะมองว่าถ้าเป็นตัวของคุณเองอะก็ล้นเหลือแหละพอเจอสถานการณ์นี้อะคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบช้าๆบ้างนะคะคือมันเหมือนกับเป็นชีวิตที่ ได้หยุดพักเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะแต่คุณก็ยังไปต่อกับชีวิตได้แบบสบายๆเนาะชาวธนู ก่อนหน้านี้น่าจะทำงานหนักนะ10ไม้เท้าเนาะทำงานหนัก ทำงานหนักจนบางทีเนี่ยไม่มีเวลาได้พักผ่อนไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆได้ไปไหนได้ผ่อนคลายบ้างแต่หลังจากนี้เหมือนกับว่าเอ้ยชีวิตของคุณมันจะช้าลงนะคำว่าช้าลงคือเหมือนกับว่า มันเกี่ยวเนาะมันเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานมันเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะของคุณบางทีเนี่ย พอเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ชีวิตมันก็ช้าลงแต่คุณก็จะได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆมากขึ้นเพราะดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ทำงานค่อนข้างหนักนะ10ไม้เท้าหรือบางทีเนี่ยอาจจะบอกว่า2สัปดาห์นี้คุณจัดระเบียบจัดหน้าที่การงานของคุณลงตัวแล้วก็อะไรที่เป็นความรับผิดชอบของคุณเนี่ยเมื่อคุณจัดระเบียบแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนลงล็อกใช่ไหมทุกอย่างมันเหมือนโอเคจัดเรียงลำดับแล้ว1 2 3 4เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็สบายละ ทุกอย่างก็ เหมือนกับได้พักสักทีอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนก่อนหน้านี้คุณก็ทุ่มเทนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเหมือนกันค่ะโอ้โห10ไม้มากับ10เหรียญแม่หมอรู้สึกว่าในช่วง2สัปดาห์นี้การเงินการทองของคุณเนี่ยเอาจริงมันเหมือนกับเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้คุณได้สะสม เช่นคุณค้าขายดีคุณมีลูกค้าเยอะการเงินเข้ามาเยอะหรือบางทีก่อนหน้านี้เงินเดือนของคุณเนี่ย อาจจะ ได้เพิ่มขึ้นจากเจ้านายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับคุณเก็บเงินเก่งนะ ช่วงนี้ไม่รู้สิก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ เพราะชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่เซนส์แรงนะ คุณอาจจะมีเซนส์เกี่ยวกับสถานการณ์ หรือบางทีเป็นการวางแผนชีวิตแบบไม่ประมาท เพราะว่ากังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้น ก็มองว่าชาวธนูเนี่ยได้แบบมีการจัดระเบียบวางแผนชีวิตตัวเองไว้เป็นอย่างดี พอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหมเหมือนกับมีอุทกภัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เหมือนกับว่า มันส่งผลกระทบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่งผลกระทบยิ่งใครทำออนไลน์เนี่ยส่งผลกระทบแน่นอน แต่ก็ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้สะสม เงินทองนะคะ จัดการระเบียบชีวิตของคุณเนี่ยการวางแผนชีวิตของคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดี ก็บอกว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะช่วงนี้สองสัปดาห์นี้ ถือว่าชีวิตของคุณได้พักผ่อนกันแล้วกันเนาะเวลาอะไรที่มันช้าลงนะคะ เช่นชีวิตเคยยุ่งยุ่งยุ่งแบบยุ่งมากๆเลย แต่หลังจากนี้ลูกค้ามันก็เงียบๆนะ อะไรเงียบๆนะ ก็ต้องทำใจแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆไปก่อนเนาะสบายๆ ได้ไพ่ The Tower นะคะ The Tower มากับอะไรเอ่ย 6 ไม้เท้า ก็แปลกเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอสถานการณ์แบบไม่คาดคิดจริงๆแม่หมอขอแบบ คือเวลาได้เห็นข่าวเนี่ยเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยก็รู้สึก สงสารนะ รู้สึกมัน เศร้าอ่ะ เห็นแบบน้ำพัดพาไม่ว่าจะเป็น น้องหมาน้องแมวไม่ว่าจะเป็น น้องๆนะคะ หรือคนเฒ่าคนแก่ที่นั่งบนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยรอการช่วยเหลืออย่างเงี้ยเนาะบางทีเห็นแล้วมัน โอ้โหแบบน้ำป่าคือมาแบบขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยเนาะก็รู้สึกแบบ มันรู้สึกเศร้าในใจอ่ะจริงๆนะ คือมันเหมือนกับทีนี้ มันเกี่ยวกับโยงกับธนูยังไงมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะคะ แต่แค่แม่หมอรู้สึกว่า ดวงของชาวธนูเนี่ยเป็นดวงที่ แคล้วคลาดปลอดภัย บางครั้งสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย แต่คุณน่ะได้ไพ่6ไม้เท้า นั่นหมายความว่าตัวของคุณเองนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็อยู่รอดปลอดภัย คุณ เหมือนกับ ไม่ใช่เป็นคนที่ประมาทน่ะ ประเมินสถานการณ์ชีวิต ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบที่ไม่คาดคิดก็แล้วแต่ แต่คุณปลอดภัยเสมอประมาณนี้นะชาวธนูค่ะ ถือว่าคุณวางแผนชีวิตของคุณเนี่ยได้ดีมากๆเลย หรือบางทีนะ เรื่องของ6ไม้เท้าเนี่ยใครที่ทำงานนะคะ ใครที่ทำงานเนี่ยคุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบไม่คาดคิดก็ได้นะ เช่นหนึ่งเลยเนี่ยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้รับข่าวดีก็เป็นไปได้ มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิดนะ ได้รับข่าวดีแบบไม่คาดคิดด้วย เด็กถือถ้วย 7ดาบนะคะ แล้วก็จะเป็นราชินีถือถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ชาวธนู จริงๆคือเป็นไพ่ที่ดีนะ ไพ่ถ้วยเนี่ย ไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี คือมี7ดาบขึ้นมาใบหนึ่งแม่หมอรู้สึกว่า ใครจะยังไงไม่รู้แหละ คือมันเหมือนกับยังไงอะคือทุกคนต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเนาะ ซึ่งการไม่ประมาทเนี่ย เพื่อนๆชาวธนูเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณระมัดระวัง เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วเป็นคนที่รู้จักวางแผนนะคะ ในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ชีวิตของคุณเนี่ย คือแม่หมอไม่อยากจะเปรียบเทียบนะว่า เอ้ย คนอื่นเนี่ยอาจจะเดือดร้อน อาจจะแบบเหมือนกับเจอปัญหาวิกฤต ซึ่ง ตัวของคุณเองเนี่ยได้เตรียมการเอาไว้ คุณได้สะสมอาหารนะ คุณได้สะสมอาหารในขณะที่ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก ในเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของภัยต่างๆนะคะ ภัยพิบัติต่างๆนะคะ แต่ชาวธนูเนี่ยคุณดูสิ คุณยังมีข้าวปลาอาหาร คุณยังมีที่อยู่อาศัย หรือคุณยังมีอะไรบางอย่างที่ดูแลตัวของคุณเองได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณจัดเตรียมคุณวางแผนเอาไว้นะคะ เป็นอย่างดีให้กับชีวิตของคุณ หรือบางทีเนี่ยใน2สัปดาห์นี้อาจจะเป็นไพ่เตือนก็ได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้น้ำเนาะ ใครที่อยู่ใกล้น้ำ อย่าประมาทนะ อย่าประมาท เตรียมการเตรียมวางแผนไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ สะสมอาหารที่สะสมได้นะคะ อะไรที่สะสมได้ อะไรที่ตุนได้ ตุนนิดนึง คุณจะ ไม่ลำบาก เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่แม่หมอยังไม่ได้เห็นไพ่ในเรื่องของ ความยากลำบากในชีวิตของคุณเลยนะ The Wheel of Fortune ค่ะ ชีวิตยังขับเคลื่อนไปได้ดีๆ มีความโชคดีเกิดขึ้นนะชาวธนูไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ย มันเหมือนกับ เป็นไพ่โชคลาภด้วยนะ 2 สัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภใหญ่ก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่า คือคุณมอง พอดีมาทำคลิปช่วงนี้เนี่ยมันได้เห็นภัยเนาะ เห็นภัยธรรมชาตินะคะ มันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า มันจะวกเข้ามาเรื่องนี้ตลอดเลยอะ เพราะความรู้สึกของแม่หมอคือ รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดความยากลำบาก แต่ชาวธนูเนี่ยยืนอยู่ตรงจุดที่ปลอดภัยที่สุด มีความโชคดีเกิดขึ้น หลายๆเรื่องในชีวิตนะ 6ไม้เท้าความสำเร็จในหน้าที่การงาน The Wheel of Fortune เนี่ย คุณอาจจะได้รับมรดกก็ได้นะตรงนี้ หรือคุณอาจจะโชคดีอะไรบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะ เป็นความโชคดีแบบโชคใหญ่อะ 2 สัปดาห์นี้นะโชคชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนกับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ ราชาเหรียญก็มานะคะ คุณจะได้ทรัพย์ใหญ่นะจริงชาวธนูคุณจะได้ทรัพย์ใหญ่ชีวิตของคุณอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงอาจจะได้เป็นเศรษฐีเลยก็ได้มันเหมือนกับมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดอ่ะบางทีเนาะ คุณเนี่ยก็พอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่แหละคุณไม่ได้ประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตการเงินการทองคุณดีหน้าที่การงานคุณดีแต่ว่า คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าเอ้ยคุณเนี่ยจะพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีได้อย่างที่คุณเคยคุณอาจจะเคยคิดว่าโอ้ถ้าคุณแบบ มีโชคใหญ่เข้ามาเนี่ยชีวิตของคุณก็พลิกผันได้ นะคะประมาณนี้แล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณหรอแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะจริงไพ่คิงเหรียญขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าสถานะการเงินของชาวธนูเนี่ยจะเปลี่ยนไปคุณจะเรียกตัวเองว่าเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีได้เลยนะคะใน2สัปดาห์นี้อะไรมันก็พลิกผันได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ หรือโชคชะตาของคุณเนี่ยอะไพ่ The Wheel of Fortune นะโชคชะตาของคุณเนี่ย เดินทางมาสู่ ความมั่งคั่งความร่ำรวยถึงเวลาที่ชาวธนูเนี่ยชีวิตจะร่ำรวยพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีแล้วก็เป็นไปได้นะ นั่น คุณดูนะได้ไพ่ The World โอ้ความหมายดีนะไพ่ The World เนี่ยคือต้องบอกเลยนะคะว่า คุณผ่านอะไรมาเยอะเนาะผ่านอะไรมาเยอะ สู้มาเยอะสู้ไม่เคยถอยนะชาวธนูเนี่ยสู้มาเยอะเรียนรู้ชีวิตมาเยอะ มันเหมือนกับ คนเรานะพอมันรู้สึกถึงการตื่นรู้นะไพ่ The World เนี่ยรู้สึกถึงการตื่นรู้ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ไม่ได้อยากได้อะไรไปมากกว่านี้แล้วจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรชีวิตฉันก็สบายมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วแต่ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นบุญนะ เป็นบุญ บางครั้งในขณะที่คุณได้ปล่อยวางอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยความโชคดีก็ถาโถมเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดเช่นกันนะคะทีนี้ ใครที่ อยากจะเดินทางนะไปต่างถิ่นต่างแดนก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณเหมือนกันนะคือการเดินทางเนี่ยอาจจะพาคุณได้ไปเจอกับสถานที่ที่ดีอาจไปเจอกับความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือบางครั้งใครที่รอจังหวะที่จะเดินทางไปต่างประเทศ2สัปดาห์นี้คุณอาจจะได้ข่าวดีนะคะและการเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะพาคุณเนี่ยไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่าแล้วชีวิตของคุณพลิกผันอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะชาวธนูใครมีเกณฑ์บ้างนะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ต่างถิ่นต่างแดนติดต่อประสานงานงานออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศอะไรแบบนี้ คุณจะมีโชคนะ อาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะใครจะไปรู้ชีวิตพลิกผันไปเลยก็ได้ ไพ่ดีอ่ะไพ่ขึ้นมาสวยอ่ะ 9ไม้เท้า อีกเรื่องหนึ่งนะคะในชีวิตของคุณเนี่ยแม่หมอเชื่อนะคะว่าในเรื่องของ9ไม้เท้าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่คุณคาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จ นะคะคุณดูนะชีวิตของคุณเนี่ย เหมือนกับทำทุกอย่างนะทำทุกอย่างหน้าที่การงานไม่เคยท้อไม่เคยคิดที่จะไป พึ่งพาใครหรืออยู่ในไป ให้ใครเนี่ยมารับผิดชอบชีวิตของคุณ คุณพยายามสู้ คุณพยายามสร้างทุกอย่างมาด้วยตัวของคุณเอง เนี่ยก้าวไม้เท้าเนี่ยเหนื่อยนะแม่หมอรู้สึกว่าเหนื่อย แต่คุณก็สามารถทำมาได้สำเร็จ คุณพาชีวิตของคุณเนี่ยมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุด อีกนิดเดียว อีกเรื่องเดียวที่คุณจะได้แม่หมอรู้สึกว่าเป็นเรื่องนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องความโชคดีแบบที่คุณไม่คาดคิด ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความมั่งคั่งของคุณ แบบที่คุณอาจจะเคยหวังเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าไป คือเวลาคนเรามีความฝันนะคะ คือคุณเนี่ยไม่ได้ไปแบบ ยึดติดอยู่กับความฝันอันนั้น หมายความว่าคนเรามีความฝันมีความฝัน มีความหวังได้ แต่คุณไม่เคยนิ่งเฉย คุณก็ทำงานทำหน้าที่ของคุณต่อไป บางคนแบบ บางทีมีความฝันกับเรื่องนั้น ก็รอคอยความฝันอย่างเดียวนะ แล้วก็ไม่ทำอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ชาวธนูเนี่ย ถ้าความฝันอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นจริงก็ดี แต่คุณก็ไม่ประมาทไง คุณก็พยายามทำงาน คุณก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของคุณเอง คือไม่รอคอย เขาเรียกว่าไม่รอคอยวาสนา ขอโทษนะคะ <laughs> เสียงของแม่หมอเริ่มหายนะคะ คือไม่รอคอยบุญวาสนา คือมันเหมือนกับว่าอะ ฉันสู้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ ถือว่าดีค่ะ อีกนิดเดียวคุณจะสำเร็จแล้ว จริงๆก็สำเร็จมาหลายเรื่องแล้วแหละ แต่มีเรื่องเดียวที่คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะมีความหวังนะคะ มีความเชื่อว่า เอ้ยนะ มันต้องมีสิสักวันหนึ่งที่คุณจะต้องมีชีวิตที่ดี ที่ดีมากกว่านี้ และไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ The Hermit ไพ่พระฤาษี ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงชาวธนูเลยนะคะว่าชีวิตของคุณนะจริงนะ คุณสามารถที่จะให้แสงสว่างกับตัวเองได้ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้ คุณเป็นคนที่มีปัญญา บางทีเนี่ย การที่คุณมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ หนึ่งเลยนะ คุณอาจจะมีครูบาอาจารย์ที่ดี หรือตัวของคุณเองนั่นแหละเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ มีเจตนาดี มีความคิดดีๆ หรือเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่น คอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ คุณมีตะเกียงอ่ะ คุณมีตะเกียงเป็นของตัวคุณเองอ่ะ นั่นหมายถึง ไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรในชีวิตนะคะ คุณสามารถเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองได้ แก้ปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คือผ่านทุกสถานการณ์มาได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเรียนรู้ คุณ ชีวิตของคุณจากประสบการณ์ของคุณเนี่ย แล้วคุณก็เป็นคนที่ สามารถที่จะ คือใครที่เป็นหมอดูใครที่มาทางสายครูบาอาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยคุณช่วยผู้อื่นได้เยอะมากเลยนะทำไมไพ่ใบนี้ถึงปรากฏขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าไพ่กำลังจะตอบคุณว่าการที่ชีวิตของคุณเนี่ยรอดพ้นนะคะรอดพ้นจาก ภัยต่างๆรอดพ้นจาก ความทุกข์ความยากลำบากอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เกิดความโชคดีแบบที่คุณไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ยชีวิตของคุณพลิกผันเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือจริงๆ2สัปดาห์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะไอ้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาไพ่แบบดีๆขึ้นมาทั้งนั้นเลย นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้คุณเนี่ยได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้เยอะ จริงๆคุณเปรียบเสมือนคนที่ ช่วยเหลือได้เท่าตามที่คุณช่วยเหลือนะคุณช่วยเหลือมาตลอดคุณเล็กๆน้อยๆคุณช่วยมาตลอดแม้กระทั่ง เรื่องใหญ่ๆที่คุณช่วยได้คุณก็ช่วย อะไรที่ไม่เกินความสามารถของคุณนะคะคุณก็ช่วย เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่สั่งสมนะคะในเรื่องของบุญกุศลมาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยขอให้คุณได้รู้ว่าเพราะตัวของคุณเองนั้นเป็นคนที่ดี คิดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีใช้ชีวิตมาทั้งทางโลกทางธรรมเข้ามาผสมผสานกันแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่ดีเสมอเป็นคนที่แบบให้แสงสว่างกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้ด้วย แต่เวลาที่คุณเดือดร้อนนะเวลาที่คุณมีความทุกข์นะแม่หมอเชื่อเลยว่าคนอื่นเนี่ยมาช่วยคุณไม่ได้หรอกคุณจะต้องเยียวยาตัวเองคุณจะต้องให้แสงสว่างนำทางตัวเอง แต่เวลาที่คนอื่นนะคะเขามีความทุกข์เนี่ยคุณสามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้จริงไหมคะชาวธนูแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะโอเคอาจจะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้เจอคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือบ้างเข้ามาเกื้อกูลบ้าง ก็ไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้แบบบ่อยมากนะคะ อาจจะไม่ได้บ่อยมากแต่คุณก็ไม่เคยลืมบุญคุณเรื่องของความกตัญญูรู้คุณนี่แหละทำให้ชาวธนูเนี่ยนะคะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็เกิดความโชคดีขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิดก็เนื่องจากตัวของคุณเนี่ย มันเหมือนกับมีบุญบารมีนั่นเองค่ะด้วยบุญบารมีของคุณนะคะอ่ะแม่หมอสรุปให้คุณ1ใบนะคะชาวธนูเอาเป็นว่า2สัปดาห์นี้ สุดยอดเลย ชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลยนะ ขอ1ใบค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็มองว่าไพ่ใบนี้เนี่ยหลังจากนี้นะคะชีวิตของคุณใน2สัปดาห์นี้มันเหมือนกับ คุณอาจจะได้ไปนะได้เดินทางได้ใช้เงินใช้ทองได้ดูแลตัวเอง ชีวิตนะบางทีเนี่ยอาจจะทำเพื่อผู้อื่นมาเยอะ เสียสละเพื่อคนอื่นมาเยอะ หลังจากนี้นะคะ จะได้ทำเพื่อตัวเองบ้าง ดูแลชีวิตตัวเองบ้างอะไรบ้างได้เป็นอย่างดี ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหลังจากนี้คุณอาจจะได้ใช้เงินใช้ทอง ได้สร้าง สิ่งดีๆให้กับตัวเอง ทำอะไรตามใจตัวเองอิสระเสรีก็เป็นไปได้นะ เอาจริงๆคือคนเราเนาะ พอมันเกิดความโชคดีมีเงินมีทองเข้ามามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาเนี่ย แล้วหลังจากนี้ชีวิตจะเป็นยังไงก็อาจจะชีวิตที่เหลือก็ดูแลตัวเอง หาความอิสระ ตอนนี้คุณคิดอะไร คุณอยากจะได้อะไร คุณอยากจะดูแลชีวิตของคุณยังไง คุณอยากจะสบายแล้วก็ใช้ชีวิตยังไง มันเหมือนหลังจากนี้คุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณในแบบที่คุณต้องการนะคะ เนาะ ก็ถือว่าเป็น 2 สัปดาห์ที่จะมีข่าวดีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวธนูคุณสังเกตไหมว่า ไพ่ดาบเนี่ย มีแค่7ดาบในเรื่องของการวางแผนชีวิตของคุณเท่านั้นแหละนะคะ คือการที่คุณใช้ชีวิตไม่ประมาทก็ไม่ได้หมายความว่า7ดาบเนี่ยเป็นอุปสรรคอะไรในชีวิตของคุณ น้องเขาเรียกว่าวางแผนชีวิตมาดี โอเคค่ะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆชาวธนูนะที่ได้ไพ่ทั้ง The Wheel Fortune ราชาเหรียญแล้วก็มีไพ่ The World เนี่ย โอ้โห 3 ใบติดชีวิตคุณเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกของคุณก็คือไพ่1ถ้วยเนี่ย บ่งบอกถึงที่อยู่อาศัยใหม่ๆนะคะ ขอย้อนไปอีกนะ ที่อยู่อาศัยใหม่ๆ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มันล้นเหลือน่ะ ชีวิตเนี่ยนะ มันล้นเหลือ โอเคไหม ความสุขสบาย ความสุข มันล้นเหลือเลย เปย์ตัวเองนะ หลังจากนี้ดูแลตัวเอง เปย์ตัวเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ใครที่ อยากจะ support แม่หมอก็กด Super Thanks ได้ และใครที่สนใจน้ำหอมของแม่หมอนะคะ The best มากๆเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะมาคุยเรื่องน้ำหอมกันนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่วงเวลาแห่งความหอมค่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของความหอมนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมมหาเสน่ห์นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบ 3 กลิ่น กุหลาบขาวแล้วก็แดงชมพูนะคะ ในขวดมนตราในดวงใจ ในปริมาณ 50 ml ในราคา 999 บาท ความหอมนะคะ เสมือนคุณยืนอยู่ในดงกุหลาบเลย หอมสดชื่นนะคะ เป็นกุหลาบสดไม่ใช่กุหลาบเหี่ยวกุหลาบแห้งแน่นอนนะคะ กลิ่นสีแดงเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบ หวานแล้วก็มีเสน่ห์น่าหลงไหล สีขาวก็จะให้ความรู้สึกแบบ กลิ่นกายสะอาด แล้วก็หอมกลุ่นไปด้วยกลิ่นกุหลาบนั่นเองค่ะ ส่วนสีชมพูเนี่ยก็ให้ความรู้สึกสดใสน่ารักน่ากอด แต่ก็ยังคงความเป็นกุหลาบไว้ซึ่งจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างชัดเจนค่ะ มีขนาด 30 ml ด้วยนะคะ ในราคา 599 บาทค่ะ นอกจากนี้ใครที่ชื่นชอบกลิ่นแบบไทยๆนะคะ กลิ่นมะลิที่หอมสดชื่นมากๆ คุณเองก็ยังใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้ ฉีดปลอกหมอนที่นอน ผ่อนคลาย หลับสบาย หรือจะฉีดในรถก็ได้ ฉีดห้องพระหิ้งพระนะคะ ใช้บูชาพระแทนมะลิสดได้เลยนะ ในราคา 699 บาท 100 ml ค่ะ ขวดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังมีกลิ่นไม้กฤษณา ซึ่งกลิ่นนี้จะให้ความชัดเจนในกลิ่นมากๆ หอมละมุนมากๆนะคะ ผ่อนคลายคลายเครียดได้ ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวบอกได้เลยว่าใครเดินผ่านคุณเนี่ยจะต้องรู้สึก ถึงความหอมแล้วก็ต้องหันกลับมานะคะ ทักว่าหอมอะไรเนาะ ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ในราคา 699 บาทเหมือนกันนะคะ 100 ml ค่ะ หอมติดทนนานมากๆนะคะ จริงๆแม่หมออยากจะฉีด ให้คุณดู คือจริงๆทุกอย่างเลยนะ ทุกกลิ่นเลยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คือ มัน เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันนะคะ คล้ายๆออยล์คือมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้อยมากๆนะ น้อยจริงๆค่ะ คือจะให้ความเงา เนี่ยเหมือนน้ำมันเคลือบผิว คุณจะกลิ่นเนี่ยจะหอมติดทนนานสดชื่นมากๆเลยนะคะ คุณจะติดใจในไม้กฤษณาของแม่หมอ แล้วพิเศษเลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบความหอมแบบละมุน กลิ่นกายสะอาด หอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่น่าค้นหา เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่โชยไปแตะจมูกเนี่ยมันจะรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรนะทำไมมันรู้สึกหอมสะอาดแบบนี้ ทุกคนจะต้องถามหากลิ่น จริงๆกลิ่นนะการใช้ไปสมมติว่าคุณไปสมัครงานหรือไปคุยงานหรือไปออกเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีธุระที่ต้องออกไปข้างนอกสำคัญสำคัญนะคุณใช้กลิ่นนี้นะ บอกได้เลยว่าเสริมสร้างเสน่ห์ น่าค้นหาแล้วก็น่าหลงไหลมากๆ จริงๆ ชาขาวแบบหอมละมุนมากๆเลยนะคะ 100 ml นะคะ ในราคา 999 บาทค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชาย จริงๆใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะ เป็นน้ำหอมกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ ให้ความรู้สึกแบบสะอาด สดชื่น เหมือนคนกลิ่นกายสะอาดตัวหอมมีเสน่ห์นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ตัวหอมเลย ลองพิสูจน์ดูได้นะในกลิ่นที่คุณผู้ชายสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็จริงๆ for men นะสำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงใช้ได้ คือแม่หมอก็ชอบนะ ก็ยังใช้เหมือนกันนะคะ คือแบบเป็นกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่คุณแบบต้องบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่คุณตามหา คุณจะรู้สึกได้เลยว่านี่แหละเป็นกลิ่นที่คุณตามหาเลยประมาณนี้ ติดทนนานค่ะนะคะ 50 ml นะคะ ในราคา 999 บาทที่คุณจับต้องได้ในราคาที่แบบ จากราคาที่คุณเคยดูในเคาน์เตอร์หลายๆพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกลิ่นใดก็แล้วแต่นะของผู้ชายนะคะสำหรับทุกๆกลิ่นเลยเนี่ยแอดมินเขาก็จะมีตัว test ให้สมมติว่าคุณสั่งมาแบบ For Men 1 ใช่ไหมคะคุณก็จะได้ For Men 2 For Men 3 ไปด้วยก็คือเป็นกลิ่น test ให้คุณได้ไปทดลองอย่างจุใจเลยนะคะแต่ถ้าใครที่ มั่นใจในน้ำหอมของแม่หมอมีคุณภาพอยู่แล้วใครจะรวมยอด3กลิ่นไปเลยแบบนี้เลย3ขวดเลยเนี่ยแม่หมอก็คิดให้ในราคา 2,500 บาทถ้วนๆนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วในเรื่องของน้ำหอมแม่หมอก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะสวัสดีค่ะ